สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับ เรามาซ่อมรถ Honda ซีวิคไดรแมนชั่น นะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่แปดริ้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาการเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ มีช่างเข้ามาเล่นแล้วนะครับ แต่มันไม่จบนะครับ อ่า มีช่างมาเล่นแล้วแต่ไม่จบนะครับ เดี๋ยวช่างยศจะมาทำการแก้ไขนะครับ อันนี้คือรถมาซ่อมไฟท้ายเฉยๆนะครับ รถไฟซ่อมไฟไฟถอยนะครับ ไฟถอยไม่ติดนะครับ แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมไฟถอยเสร็จแล้วปรากฏว่าระบบมีปัญหานะครับทำให้สตาร์ทไม่ได้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ ไฟอะไรติดเต็มไปหมดเลยไม่รู้นะครับ สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมให้ดูนะครับ แล้วก็มาถ่ายให้ดูอีกทีว่ามันจะติดไหมนะครับ อ่า ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็แก้ไขเสร็จแล้วนะครับ Honda ซีวิคไดรแมนชั่น นะครับ อาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตรวจเช็คแล้วไฟในกล่อง อี ซี ยู นะครับ เสียนะครับ ไฟเสียในกล่องนี้นะครับ แล้วก็วงแหวนอีโมนะครับ วงแหวนอีโมก็เสียนะครับ เคสนี้เราก็ทำการยกเลิก อีโม นะครับ ยกเลิกในตัวกล่อง อี ซี ยู นะครับ ตอนนี้เราไม่ใช้ อีโม แล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ไม่มีแหวนนะครับ ถอดออกเลย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ อ่า Honda Dimension นะครับ คันนี้มีปัญหาระบบไฟด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลกล่องเสียนะครับ แล้วก็แหวนคอเสียนะครับ ช่างยศมาจบงานให้นะครับ ที่บางปะกงนะครับ อ่า บางปะกง ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ ลูกค้ามีปัญหา Honda นะครับ ปัญหาเรื่อง อีโม ไฟโชว์ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ปรึกษาช่างยศได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ติดแน่นอนนะครับ คันนี้งานเร่งด่วนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งนะครับ อย่าเร่งด่วนรีบมาจบให้นะครับ เพราะว่าช่างยศจะไม่อยู่ ก็เลยต้องรีบมาจบให้ก่อน อ่า เรียบร้อยนะครับ ติดทุกครั้งครับ หายห่วงนะครับ มีปัญหาเรื่อง อีโม Honda นะครับ โทรหาช่างยศได้เลยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาก็คอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ